สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาอีกแล้วครับผมมื้อนี้นำเสนอเมนูข้าวปุ้นครับผม นี่คือข้าวปุ้นครับ น้ำยาปลาทูนะครับผมอันนี้ก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผักแกล้มเฮาก็สิมี ผักชีลาวครับผักสลัดครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ผักผักขาเนาะ เหลือหมู่บ้านนะครับ มันกินบ่หมดเนาะก็เหลือไว้อันนี้ก็ผักอีตูครับผม บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็มานำเสนอส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วครับมื้อนี้ ฮ้อนพี่น้องครับตำแล้วใหม่ๆเลยตำบักหุ่งบ่ได้ตำให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าครับ อืม ข้าวปุ้นก็เฮ็ดเองเด้อพี่น้อง แซ่บๆครับผมมื้อนี้ครับ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อครับมื้อนี้ข้าวเช้า มาพี่น้องบ่ต้องเว้าหลายอย่าให้ห่าง จวดเลยพี่น้องมา มาครับมาเด้อมาเด้อ นี่เด้อครับขอบคุณพี่น้อง เบิ่งพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ จะได้กินบ่พี่น้องตำบักหุ่งก็มี แต่ว่าบ่มีแคบหมูเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แคบหมูบ่มีเด้อครับ ข้าวก็บ่มีครับพี่น้อง กินจั่งซี้ล่ะมาพี่น้อง กินด้วยกันนะครับท่านผู้ชมมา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 เด้อมาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาพี่น้องลุยเลย พริกกับเผ็ด อืม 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 สมบัติพี่น้อง แดงจึงคืงเลย อื้อหือ อืม ออกเว้นคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย ได้เฮ็ดคลิปครับ ข้าวปุ้นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องน้ำยาปลาทูครับซื้อปลาทูมามื้อเช้าบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมีโอกาสเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ พอดีเวลามันบ่ค่อยหลายเนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดแห้งครับ อื้อหือ อื้อหือ ผักขานี่ก็แซ่บนะ อืม อืม ไม่เจียพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับผม แซ่บๆ จักแซ่บบ่แซ่บแล้วพี่น้องบ่ได้กินนำเนาะ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพราะว่ามัน มันกินไม่ถนัด อืม ไหวเผ็ด โอ้ พี่น้อง ได้การแล้วเด้อ ขออยากกินกินเป๊ปซี่เด้อพี่น้องโอ้บ่เผ็ดแล้วเด้อ เป๊ปซี่เด้อครับนี่ บ่แม่นเบียร์เด้อพี่น้องเป๊ปซี่ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เบิ่งพี่น้อง น้ำดำดำน้ำดำดำเลยบ่แม่นบ่แม่นน้ำมีฟองนะครับ อื้อหือ โอ้โห ถ้าจะเผ็ดขนาดนี้นะโอ้โหพริก ไม่ต้องปลูกกันแล้ว อืม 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 เผ็ดตายบ่เรื่องเลยพี่น้อง บักพริกเขา บักพริกตลาดบ่แม่นบักพริกเขาพี่น้อง อืม ว้าว อืมขออยากไหม เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะ อืม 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 เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณ อันนี้แดงครับพี่น้องพริกเผ็ดแห้งครับ แซ่บครับขายดีครับขอบคุณเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดแห้งครับมันเผ็ดโพดครับ กินแต่เช้าโพดมันก็ย้านมันแสบท้องนำพี่น้อง โอ้ เหงื่อ ได้การเลยพี่น้องเหงื่อ โอ้โห โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนหัวพี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้องครับ หมดแล้วพี่น้องขอบคุณ แต่ว่าตำบักหุ่งกิน ได้บ่หลายครับผมมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ดแห้งครับมันใส่บักพริกหลายโพดมื้อเช้าครับผมตำเองเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยเผ็ดแห้งครับบักพริกร้านใดคือเผ็ดแท้ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องนะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าขออยู่อย่างหนึ่งครับช่วงนี้เฮ็ดให้บ่ให้พี่น้องบ่ได้นะครับ คือว่าลาบนะครับ คือว่าลาบดิบผมกินบ่ได้นะครับพี่น้องครับ แต่ก่อนผมกินอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้กินบ่ค่อยได้ครับท้องบ่ค่อยดีเลยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ ลาบดิบนะครับหรือว่าพวกพวกของสดนะครับพวกพวกเนื้อนะครับเป็นเกี่ยวกับพวกเนื้อนะครับสุกนี่กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าพวกเนื้อกินบ่ค่อยได้นะครับ กินได้อยู่แต่ว่าหั้นกินยังบ่ทันได้นะครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆช่วง ก็ พี่น้อง คำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันใหม่เด้อครับพี่น้อง กราบคำว่าสวัสดีครับผม